You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know.
โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us นะครับ คนดูเราก็จะมาแบบโบ้ให้คนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเป็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูตาที่ผมเป็นกันเลยผมจะแบบโบ้ให้คนในแคลนแบบให้มันโหวตออกกันมั่วเลยอ่ะคนดู โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับไป รับชมรับฟังได้เลยนะครับ ทุกคนปิดไมค์เลย เดี๋ยวค่อย โอเคครับ ตอนนี้ผมปิดไมค์แล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมได้เป็นนะครับทุกคน ก็คือว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะแบบฆ่าคนแล้วโบยมั่วนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอ
เล่น Among Us อยู่ใช่ไหมพี่
คือเราก็จะฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องหาเหยื่อรายแรกครับ เหยื่อรายแรก
ไอ้ที่
เกมนะครับคุณดูเสร็จหนึ่งนะครับ เราเนียนต่อเราเนียนต่อครับ เดี๋ยวเปิดไมค์ไปบอกเพื่อนเฮ้ยพวกมึงปิดไมค์ดิปิดไมค์ดิ ไม่เดี๋ยวเราจะฆ่าเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหลือกี่คนแล้ววะ3
โอ้โห
ใครเจอที่ไหนเจอที่ไหน
ใต้ห้องโอโซนอ่ะ
ใต้ห้องโอโซไลท์
เล่น
ไม่
พี่คิวเล่นอะไร
โอโซนล่างข้างไหน
มอ
ฟังนะ คือถ้าเมเจอใช่ไหมตอนเนี้ยคือทุกคนอยู่ห้องโอโซนล่างกับโอโซนบน คือตอนเนี้ยหลักฐานมันไม่เพียงพอครับ
ก็ผมกำลัง
ผมไม่ได้อยู่ห้องโอโซนผมอยู่โอโซน
ไม่ไออาจจะเป็นสีม่วงก็ได้นะลองโหวตสีม่วงดูไหมเดี๋ยว
โอเค เอาผมเอาสีม่วงอ่ะผมเชื่อพี่
ไม่คุณดูเราต้องฆ่าเพื่อนตัวเองก่อนนะครับ
อืม โหตัวเองนะอ้าว
เราต้องเชือดเพื่อนตัวเองทิ้งก่อนนะครับเพราะว่าไอคิวมันเหี้ยไง
ก็ทีบริสุทธิ์ใจ
เต็มกราฟ
<laughs> เชือดเพื่อนตัวเองก่อนนะครับ
อือหือเต็มกราฟเลย
ผมเล่นแล้วครับแจ็คผมเล่นแล้ว
อ้าวไม่ใช่
โอ้โห
เล่นอะไร
โอเคครับคนดูเราก็เนียนๆต่อไปนะครับเราจะไม่เอาเกมใหม่มากเราเข้าเรื่อยๆ
เกมอะไรอมอเหรออมอ
โอเคครับตอนนี้เราต้องเนียนๆไว้นะครับทุกท่านคุณผู้ชมทางบ้าน เราจะแบบยืนรอความตาย เราตัดไฟคุณดูตัดไฟ เมื่อกี้ผมมุดท่อครับคุณดูไอ้บาสมองไม่เห็น
ฮัลโหลครับ มา
Wow.
โอเคนะครับทุกคนเราก็ไอ้นี่เลยนะครับ ไม่เราอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเราฆ่าตอนนี้มันจะสงสัยเราเว้ยเราต้องนิ่งๆไว้ก่อนเว้ย คนดูเข้าใจว่าสไตล์คิวอะเข้าใจป่ะ แล้วเราเดี๋ยวเราแบบเล่นไปก่อนนะครับทำ quest ก่อนแล้วกัน คือเราก็ต้องทำ quest ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็แกล้งเนียนๆนะเดี๋ยวนี่เราจะฆ่ารายต่อไปเลยนะครับทุกคน เฉือนแม่งเลยไหมโอเคเฉือนแม่งเลยครับ ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งคนดูนิ่งไว้นิ่งไว้ ฮัลโหลครับ
เจอศพครับ
เจอศพที่ไหนครับ
สีแดง
อยู่ตรงอะไรอะทำไฟอะ
ไม่คือเมื่อกี้พี่ก็วิ่งไปทำไฟนะแต่ว่าพี่มองไม่เห็นศพไงงั้นพี่ว่าเรา skip ก่อนดีกว่าเชื่อพี่ดิเรายังไม่มีหลักฐานมากพอในการจับกุม
โอเค
โอเคนะครับ ไปเลยไปเลย
Wow.
โอเคครับคุณดูเดี๋ยวเราจะเผด็จการเราให้มันรวมๆกันเดี๋ยวเราโบยครับเดี๋ยวเราโบย เราจะฆ่าคนหนึ่งเราโบยนะครับ รอดูรอดูคุณดูรอดู รอดูเลยนะครับท่านผู้ชมคือยังไงตอนนี้ผมก็ชนะแน่นอนนะครับ 100%
บ๊ายบาย
เฮ้ยมึงฟังพี่มึงฟังพี่นะ มึงฟังพี่นะ มึงเชื่อพี่ไหมมึงเชื่อพี่ไหมมึงเชื่อพี่ไหมโอ้ว่าไม่ไอ้กล้องเป็นไอ้กล้องแม่งกระโดดออกจากท่อมาเลยเมื่อกี้
สีแดงข้อ
เชื่อพี่โหวตไอ้กล้องโหวตไอ้กล้องชนะเลยโหวตไอ้กล้องพี่ว่าอยู่ใครคือฆาตกรเชื่อพี่โหวตไอ้กล้อง ไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่คิวครับโหวตไอ้กล้องครับอย่าโกหกครับกล้องตอแหลไม่เนียนนะ โอเคครับเราก็เกรียนพวกมันเสร็จแล้วนะครับทุกคน
โอ้โห
มันน่าจะมีหัวร้อนสักพัก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
Subscribe ด้วยนะครับคือผมตายใจไงโหวตแบบโหวตเพื่อนตัวเองออกเลยไงคือผมโซโล่ไงครับหล่อไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย